Hello, it's hello, it's me.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน ผมทศจากเพจขี่ช้างช้อนหุ้นครับ ซึ่งคลิปนี้ผมได้รวบรวมเนื้อหาข่าวสาร มานำเสนอท่านผู้ชม พร้อมกับวิเคราะห์กราฟเทคนิคตามข่าว ที่ได้หยิบยกมาให้กับท่านผู้ชม ได้นำเอาไปศึกษาต่อเพื่อการลงทุน เพื่อเป็นแนวทางการศึกษากับผู้ที่สนใจ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางเพจและช่องของผมด้วยนะครับ และร่วมเป็นผู้สนับสนุนให้กันตลอดไปนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับมาพบกับขี่ช้างช้อนหุ้น อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็คลิปนี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 23 นะครับ ก็ เราก็รวบรวมข่าวสาร มานะครับ3ข่าวด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คือหุ้น ORI Origin นะครับหุ้น EPG หุ้น SEAFCO นะครับ พร้อมกับจะมีการวิเคราะห์กราฟนะครับแต่ละข่าวให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานแล้วก็ ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถ เอาสิ่งที่ผมวิเคราะห์กราฟเนี่ยเอาไปประกอบการพิจารณาในการลงทุนนะครับเอาไปดูว่ามันสมเหตุสมผลไหมมันเหมาะกับการลงทุนของท่านหรือเปล่านะครับผมแต่ก็ขอย้ำเตือนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุนทุกครั้งนะครับผมจะไม่ชี้นำหรือ บังคับให้ท่านซื้อนะครับแต่ผมก็จะบอกแนวโน้มแล้วก็ความคิด ข้อเสนอแนะของผมให้กับท่านผู้ชมนำไป พิจารณาต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา EP ที่ 23 นี้ขอเริ่มเลยนะครับไปกันเลย
Ready, go!
ข่าวแรกนะครับเป็นข่าวของ Origin ORI นะครับเขาบอกว่าโชว์พอร์ตซื้ออสังหาผ่าน IP โปรแกรม ทะลุ 2,000 ยูนิต ORI นะครับโชว์ฟอร์มพอร์ตลงทุน Service Resident ที่นักลงทุนซื้อผ่านระบบ IP โปรแกรม หลังเปิดได้ 2 ปีเนี่ยรวมกว่า 2,000 ยูนิตจาก 10 โครงการที่ ORI นำมาขายผ่านระบบดังกล่าวบริษัทจึงตั้งเป้าในอีก 2 ปีข้างหน้าปี 67 กับปี 68 เนี่ยจะเพิ่มพอร์ตเป็น 5,000 ยูนิต พร้อมเตรียมนำ HHR เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI อีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข่าวกันสำหรับข่าว Origin นะครับ โอเคครับข่าวนี้มาจากแนวหน้านะครับขอบคุณ แนวหน้าด้วยนะครับ เขาพาดหัวว่า ORI ปลื้มระบบ IP โปรแกรมเนี่ยนักลงทุนตอบรับ 2 ปีเนี่ยทะลุ 2,000 ยูนิตเลยทีเดียว นะนายสิริพงศ์ศรีสว่างวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนบริษัท Origin Property จำกัดมหาชนหรือ ORI เปิดเผยว่ากระแสการซื้ออสังหาริมทรัพย์เนี่ย แล้วก็พวกประเภทห้องชุดคอนโดมิเนียมแล้วก็เซอร์วิสอพาร์ตเมนต์เพื่อการลงทุนผ่านระบบ Investment Property Program หรือ IP โปรแกรมนั่นเอง การบริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพจาก Hampton Hotel and Resident Management HHR ในเครือข่าย Origin นั้นผู้บริโภคได้รับมีการตอบรับอย่างดีมากโดยตลอด 2 ปีเนี่ยนำเอาระบบดังกล่าวมาใช้นะครับมีนักลงทุนเนี่ยซื้อที่อยู่อาศัยประเภท Service Apartment เพื่อการลงทุนเนี่ยไปแล้วรวมกว่า 2,000 ยูนิตจาก 10 โครงการ นะครับ ที่ ORI เนี่ยนำมาขายผ่านระบบดังกล่าว ORI นะครับเขาจึงตั้งเป้าในอีก 2 ปีข้างหน้าเนี่ย 67 กับ 68 นะครับจะเพิ่มพอร์ตเป็น 5,000 ยูนิต พร้อมนำ HHR เนี่ยเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อีกด้วยในตลาด MAI นะ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยเพื่อการลงทุนในโครงการแรกที่นำเข้ามาในระบบ IP โปรแกรมนะครับเต็มรูปแบบเลยนะครับคือโครงการแฮมตันศรีราชาเป็นเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์หรูระดับ 5 ดาวนะครับมูลค่าโครงการกว่า 1,400 ล้านบาท แล้วก็เป็นโครงการร่วมทุนระหว่าง ORI กับดุสิตธานีนะครับ ส่วนอสังหาริมทรัพย์โครงการใหม่ล่าสุดเนี่ยที่จะนำมาทำการตลาดผ่าน IP โปรแกรมก็คือโครงการ Origin Page บางนาเป็น Service Apartment หรูนะครับที่ตั้งอยู่ภายใต้โครงการ Origin Smart Complex บางนาอาณาจักร Mixed Use ครบวงจรบนถนนบางนาตราดนะครับซึ่งเมื่อก่อสร้างเสร็จเนี่ยก็จะกลายเป็น The New Landmark in บางนาที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่แล้วก็ศูนย์กลางธุรกิจเนี่ยไปสู่ประตู EEC IP โปรแกรมนะครับเป็นคอนเซปต์การลงทุนอสังหาริมทรัพย์แบบใหม่ที่เป็นการซื้อเพื่อการลงทุนโดยเฉพาะ โดยนักลงทุนเนี่ยที่เข้าซื้อห้องพักในโครงการจะได้สิทธิ์เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในโฉนดสามารถซื้อขายต่อเปลี่ยนมือได้แล้วก็ยกให้เป็นมรดกหรือสามารถนำไปเป็นสินทรัพย์ในการค้ำประกันสินเชื่อได้ด้วยนายสิริพงศ์กล่าวนะครับ โอเคถ้าดูตามข่าวนะครับ ORI เนี่ยค่อนข้างได้ มีแนวการตลาดแบบใหม่ขึ้นมานะครับอาจจะเป็นจุดสนใจให้กับนักลงทุนก็ได้โอเคข่าวก็ไปในทิศทางที่ดีนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกราฟกัน Origin นะครับกราฟเนี่ยมีการย่อตัวขึ้นมานะจางแต่หล่นไปทำ ฐานนะครับก็อยู่แถวๆราคาประมาณ 10.1 ฐานจริงๆฐานแกร่งๆน่าจะอยู่ประมาณ 9.9 ได้อยู่นะ 9.9 ได้อยู่ แล้วก็ แนวโน้ม <coughs> โมเมนตัมตอนนี้นะยังขาดแรงซื้อที่ แน่นๆนะ อาจจะมีการย่อตัวลงมาได้เหมือนกันนะสำหรับ ในอนาคตอันใกล้ ที่ว่าจะไต่ลงมาเลยหรือว่าจะขึ้นไปแล้วก็ไต่ลงมาอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับโอกาสที่จะทะลุเลยนะตอนนี้นะถ้าดู <coughs> โมเมนตัมนะครับก็ต้อง มีแรงซื้อเข้ามาอีกสัก 2-3 แท่ง นะครับเพื่อให้มันหลุดเส้น ค่าเฉลี่ยสีน้ำเงินเนี่ยเนาะนะแล้วก็ ยืนพื้นให้อยู่เหนือแถวๆนี้ นะครับเพื่อรอเส้นสีแดงเนี่ยกลับขึ้นมานะครับเส้นค่าเฉลี่ยสีแดงกลับขึ้นมาแล้วก็จะทำฟอร์มให้กราฟเนี่ยวิ่งขึ้นไปต่อ นะครับ ดูแล้วแนวโน้มณตอนนี้นะถ้าใครสนใจหุ้นตัวนี้นะครับก็ อดใจรอก่อนนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ให้อดใจรอก่อนนะครับเดี๋ยว เรามาคอยอัปเดตว่ากราฟเนี่ยจะหลุด เส้นค่าเฉลี่ยสีน้ำเงินเนี่ยเมื่อไหร่นะครับแต่แนวโน้มเนี่ยราคามันเพิ่งหลุดเส้น เส้นค่าเฉลี่ยเนาะดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะลงต่อมีสูงกว่าขึ้นนะครับ โอเคสำหรับหุ้น ORI ก็มีประมาณนี้ <coughs> ข่าวต่อมาเป็น EPG โตแกร่งยกแผงรายได้ชน 1.32 หมื่นล้าน ข้างในนะครับมาจากทันหุ้นนะครับขอบคุณทันหุ้นด้วยเขาพาดหัวว่า EPG โตแกร่งยกแผงรายได้ชน 1.32 หมื่นล้านบาท EPG ในปักหมุดปีนี้รายได้ทะยาน 10% แตะ 1.32 หมื่นล้านบาทรักษามาจิ้นระดับ 30-33% อานิสงส์ธุรกิจทุกกลุ่มเนี่ยโตต่อเนื่องเลยนะครับ มีผลมาจากบาทอ่อนด้วยนะครับได้รับแรงมาจากบาทอ่อนด้วยก็คือ ทำให้ได้กำไรมากขึ้นนะครับแถมเดินหน้าชงผู้ถือหุ้นเพิ่มกรอบวงเงินออกหุ้นกู้เป็น 3,000 ล้านบาทจากเดิม 2,000 ล้านบาทคาดชัดเจนช่วงกรกฎาคม ออกหุ้นกู้นะครับ 3,000 ล้าน ดร.ธวัฒน์วิทูลปกรณ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนหรือ EPG ผู้ผลิตและก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์พลาสติกแปรรูปชั้นนำของโลกเปิดเผยว่าบริษัทเนี่ยตั้งเป้าหมายเลยรายได้งวดบัญชีปี 66 ถึง 67 เนี่ยจะเติบโตประมาณ 10% นะจากปีก่อนเนี่ย ราว 1.32 หมื่นล้านแล้วก็มีอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยอยู่ที่ 30 ถึง 33% เนื่องจากการดำเนินงานของทุกธุรกิจ ในฉนวนกันความร้อน กันความเย็นภายใต้แบรนด์ Aeroflex ตั้งเป้าหมายว่ายอดขายเนี่ยจะเติบโต อยู่ที่ประมาณ 8-10% เลยทีเดียวนะครับ มาจากสินค้าเกรดพรีเมียม สินค้ารุ่นใหม่สำหรับกลุ่มอุตสาหกรรม Ultra Low Temperature Insulation และก็ระบบ Air Ducting System ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีเลยนะครับในสหรัฐอเมริกา แล้วก็มุ่งเน้นตลาดในประเทศแล้วก็ญี่ปุ่นอีกด้วย ชิ้นส่วนรถยนต์ก็มีนะครับพุ่ง ด้านธุรกิจชิ้นส่วนอุปกรณ์แล้วก็ตกแต่งยานยนต์เนี่ยภายใต้แบรนด์ Aerocast ตั้งเป้าหมายยอดขายเติบโตเนี่ย 8-10% มาจากการพัฒนาสินค้านวัตกรรมร่วมกับลูกค้ากลุ่ม OEM ค่ายรถยนต์ของยุโรปเอเชียแล้วก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ทยอยออกสู่ตลาดแล้ว แล้วก็ด้วยความเชี่ยวชาญด้านการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์จากโพลิเมอร์และพลาสติก เพื่อให้มีน้ำหนักเบาเนี่ยมีความทนทาน แล้วก็มีมาตรฐานความปลอดภัย Aerocast นะครับ จึงมีโครงการเพื่อพัฒนาสินค้านวัตกรรมสำหรับยานยนต์ทั้ง ICE แล้วก็ EV ร่วมกับค่ายยานยนต์เพื่อสร้างสินค้า New S-Curve อย่างต่อเนื่อง สำหรับธุรกิจในออสเตรเลียเนี่ยภายใต้ Aerocast Asia Pacific Group นะครับหรือ AAPG ดำเนินการปรับโครงสร้างธุรกิจเพื่อเสริมการทำงานร่วมกัน ของธุรกิจและก็ทุกแบรนด์ในออสเตรเลีย โดยใช้ศักยภาพที่เตรียมพร้อมไว้แล้ว เพื่อเพิ่มยอดขายพร้อมกับควบคุมค่าใช้จ่าย เพื่อ turnaround ธุรกิจในออสเตรเลีย อย่างเร็วที่สุดนะครับ โอเค ถ้าคำนี้นะถ้าผมอ่านผิดถูกยังไงก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมไม่ชัวร์จริงๆนะครับ บรรจุภัณฑ์โต 12% นะ ธุรกิจบรรจุภัณฑ์นะพลาสติกภายใต้แบรนด์ EPP ตั้งเป้าหมายยอดขายเติบโต 10-12% โดยเร่งให้เกิดอัตราการใช้กำลังการผลิตสูงขึ้นทั้งนี้ EPP เนี่ยได้ส่งบรรจุภัณฑ์รุ่นใหม่ออกสู่ตลาดเช่นกล่องอาหารรุ่น TF เพื่อทดแทนกล่องโฟม อีกทั้งตามที่สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมสมอ. กำหนดให้ใช้ภาชนะพลาสติกสำหรับอาหารเป็นสินค้าควบคุมต้องได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมอก. 655 ซึ่งเป็นมาตรฐานของภาชนะแล้วก็เครื่องใช้พลาสติกมอก. 2493 นะครับ ขณะที่พลาสติกบรรจุอาหารสำหรับเตาไมโครเวฟเนี่ยมีผลบังคับใช้เมื่อ 3 มกราคมปี 66 ที่ผ่านมา EPP เนี่ยได้รับอนุญาตนะครับมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมแบบครบถ้วนเลย นอกจากนี้ EPP เนี่ยยังปรับกลยุทธ์การตลาดด้วยการขายสินค้าแบบไขว้ cross selling ทั้งบรรจุภัณฑ์พลาสติกระดับพรีเมียมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทั่วไปเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ครบทุกกลุ่มเป้าหมายนั่นเอง อย่างไรก็ดีเลยนะครับในงวดปีที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทเนี่ยดำเนินการติดตั้ง solar rooftop ซึ่งมีกำลังการผลิต รวม 18 เมกะวัตต์นะครับ เสร็จสิ้นแล้วด้วย ในปีนี้นะครับ บัญชีบริษัทเนี่ยได้วางแผนการผลิตเพื่อรองรับใช้พลังงานจากโซล่าเนี่ยให้คุ้มค่าแล้วก็เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เล็งเพิ่มกรอบออกหุ้นกู้ ด้าน รองศาสตราจารย์ดร.เฉลียววิทูลปกรณ์เนี่ยรองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร EPG กล่าวว่า บริษัทตั้งงบลงทุนในงวดบัญชีปี 2567เนี่ยรวม 450 ล้านบาทเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็เพิ่มเครื่องจักรสำหรับผลิตสินค้าใหม่รวมถึงใช้ปรับปรุงรายการผลิต ขณะที่แนวโน้มค่าเงินบาทที่อ่อนค่าอย่างต่อเนื่องเลยนะครับล่าสุดมาอยู่ที่ประมาณ 34.91 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐเนี่ย บริษัทมองแล้วก็เป็นประเด็นบวกด้วยนะครับต่อการดำเนินงานของธุรกิจเนี่ยเนื่องจากกลายเป็นปัจจัยที่สนับสนุนนะครับ รายได้จากต่างประเทศและส่งผลให้ภาพรวมของบริษัทเนี่ยเติบโตได้ดียิ่งขึ้นอีกทางหนึ่งอย่างไรก็ดีนะครับล่าสุดการประชุมกรรมการบริษัทเนี่ยครั้งที่ 4 ปี 66 นะได้มีมติอนุมัติให้เสนอต่อประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี 66 นะครับ อนุมัตินะครับการออกเสนอขายหุ้นกู้เพิ่มเติมในวงเงินไม่เกิน 1,000 ล้านบาทจากเดิมบริษัทมีวงเงินในการออกและก็เสนอขายหุ้นกู้ไม่เกิน 2,000 ล้านบาทรวมเป็นวงเงินที่บริษัทสามารถออกแล้วก็เสนอขายหุ้นกู้ทั้งสิ้นเนี่ยไม่เกิน 3,000 ล้านบาทนะครับเพื่อใช้เป็นเงินทุนในการดำเนินธุรกิจแล้วก็รองรับการขยายธุรกิจในอนาคตได้ความชัดเจนในวันประชุมผู้ถือหุ้นเมื่อช่วง 20 กรกฎาคมปี 66 นี้นะครับ ดังนั้นนะครับ การขยายวงเงินหุ้นกู้เนาะก็จะมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะครับข้อดีก็คือจะมีเม็ดเงินเข้ามาใช้ในการลงทุนเนี่ยเป็นจำนวนเยอะมากแต่ข้อเสียนะครับก็เหมือนอย่างที่เรากำลังติดตามข่าวนะครับกับหุ้น Stark นะครับที่อาจจะ มีการผิดนัดชำระได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นดาบสองคมได้อยู่เหมือนกันอยู่ที่การจัดการการบริหาร เงินตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยว เราลองไปดู กราฟกันดีกว่าครับ
คั่นเวลาสักครู่นะครับเมื่อชมคลิปดีๆจากเราไปแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กระทืบปุ่มติดตามให้กันก่อนนะครับขอบใจหลายๆครับ
Eastern Polymer Group นะครับ EPG แนวโน้ม นะครับ นะใครติดตามมาตั้งแต่คลิปแรกผมว่าดูแนวโน้มเป็นแน่นอนนะครับ สำหรับการมาถึงคลิปนี้แล้วจะเห็นว่าแนวโน้มเนี่ยไต่ลงเรื่อยๆเลยนะราคาปัจจุบัน ไต่ลงแล้วก็ยังไต่อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยแต่นะครับ อาจจะมีการชะลอบ้างหรือ แรงขายอาจจะมากขึ้นถ้าแรงขายเนี่ยมันหลุด ราคานี้นะ มันหลุดราคา 6.80 เมื่อไหร่แล้วก็ โอเคนะครับเราได้ไปเจอกันอยู่แถวๆ ตรงนี้ เราอาจจะได้ไปเจอกันอยู่แถวๆ นี่เลยนะครับ 4 จุด เดี๋ยวลองตีเส้นดู ถ้าราคามันหลุด 6.8 เมื่อไหร่เราไปเจอกันที่ 4.10 นะครับ แล้วโอกาสที่จะหลุดนะผมว่ามีด้วยนะครับมีด้วยเพราะว่ามันชิดมากเลย แล้วก็แรงซื้อเนี่ยยัง เรียกได้ว่ายังไม่มีมวลตั้มแรงขาดซื้อมาเลยเนาะ ดังนั้นเนี่ยแนวต้านบนเนี่ยผมก็ให้ไว้เส้นเดียวไว้ก่อนนะ 8.80 นะครับส่วนแนวรับเนี่ยผมให้2เส้นไว้เลยนะเพราะมีโอกาสหลุด 6.8 มากๆเพื่อที่จะไปโดน 4.10 ดังนั้นใครที่สนใจหุ้นตัวนี้นะถ้าดูจากกราฟเนี่ยก็จะพอรู้ได้เลยนะครับว่าโอเคควรต้องชะลอก่อนนะครับชะลอการเข้าซื้อ นะ แต่ถ้าเป็นคนที่มีถือหุ้นแล้วอยากจะช้อนนะครับอยากจะช้อนเก็บเอาไว้ราคา6 บาท 6.80 ถึง 7 บาทเหมาะสมอยู่นะครับสามารถช้อนเก็บไว้ได้ นะครับแล้วเดี๋ยวรอดูว่าท่าทีกราฟจะเป็นยังไงอีกทีนึงนะครับ โอเคสำหรับหุ้น EPG ก็จะประมาณนี้ ข่าวที่ 3 นะครับเป็นข่าวสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือ SEAFCO นะครับเขาชิงงาน 9.3 พันล้านจับตารายได้ปีนี้ทะลุเป้านะครับ เขาข่าวนี้นะครับมาจากทันหุ้นนะครับขอบคุณทันหุ้นด้วย SEAFCO ชิงงาน 9.3 พันล้านจับตารายได้ปีนี้ทะลุเป้า มองภาพรวมนะครับไตรมาสที่ 2 ปี 66 เนี่ยสดใสใส่เกียร์ประมูลงานต่อเนื่องอีกกว่า 9.3 พันล้านบาท เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าส่วนแบ่งงานเนี่ยไม่น้อยกว่า 30-33% เลย นะอวด backlog หนา 1.5 พันล้านบาทเพียงพอรองรับการเติบโตปี 66 นะครับ เขามั่นใจมากว่าปีนี้ทะลุเป้าแน่นอนนะครับด้านดร.ณรงค์ทัศน นิพันธ์นะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท SEAFCO จำกัด หรือ SEAFCO นั่นเองเปิดเผยว่าภาพรวมอุตสาหกรรมในไตรมาส 2 ปี 66 เนี่ยมีการขยายตัวที่ดีจากช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยจากไตรมาส อื่นๆนะครับ มาจาก การเปิดประเทศส่งผลให้หน่วยงานภาครัฐแล้วก็หน่วยงานรถไฟฟ้าเนี่ยภาคเอกชนเนี่ยกลับมาเดินหน้าลงทุนโครงการต่างๆมากขึ้น ทั้งนี้ตั้งแต่ปี 66 นะครับจนถึงปัจจุบันเลยบริษัทเนี่ยมีการเข้าร่วมเสนอราคางานโครงการต่างๆอย่างต่อเนื่องเลยนะครับรวมมูลค่าแล้วกว่า 15,696 ล้านบาทประมาณ 157 โครงการด้วยกันแบ่งเป็นสัดส่วนภาคประชาชนในจำนวน 111 โครงการมูลค่าการ มูลค่าประมาณการเนี่ยประมาณ 10,555 ล้านบาท ภาครัฐ 46 โครงการ มูลค่าราวๆ 5,141 ล้านบาท ซึ่งช่วงไตรมาสแรกปี 66 เนี่ยจะมีการประกาศผล ไปแล้วเนี่ยประมาณ 6,331 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งบริษัทเนี่ยชนะการประมูลแล้วก็ได้รับงานส่วนแบ่งมา 1,911 ล้านบาท แบ่งเป็นจากภาคเอกชน 976 ล้านบาท แล้วก็ภาครัฐเนี่ย 935 ล้านบาท ดังนั้นนะถ้าใครอ่านตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าราคา ตรงนี้นะครับ 15,696 ล้านเนี่ยเป็นราคาที่เขาร่วมประมูลนะครับเสนอราคานะครับร่วมเสนอราคาร่วมกัน แต่ณตอนนี้ที่ได้แล้วก็คือ 1,911 ล้านบาทนะครับมาจากเอกชนเนี่ยประมาณ 976 โครงการนะครับ แล้วก็ภาครัฐเนี่ยอยู่ราวๆ935 ล้านบาทนะครับ ซึ่งมาจาก ส่วนหนึ่งของ 5,141 ล้านบาทนั่นเอง การประมูลงานต่อเนื่องอีกทั้งยังมีโครงการที่เหลือรอการประกาศผู้ชนะอีกนะครับราวๆ 9,359 ล้านบาท แบ่งเป็นเนี่ยภาคเอกชนเนี่ยราวๆ 7,078 ล้านบาท แล้วก็ภาครัฐเนี่ยประมาณ 2,281 ล้านบาท ซึ่งคาดว่าจะทยอยประกาศผลเนี่ยได้ในช่วงที่เหลือของปี 66 อย่างไรก็ดีนะครับจากสถิติค่าเฉลี่ยของส่วนแบ่งทางการตลาดของบริษัทในอดีต ทำให้คาดหวังว่าจะมีโอกาสได้รับงานใหม่เข้ามาเติมพอร์ตได้เพิ่มขึ้นเนี่ยไม่น้อยกว่า 30-33% นะครับอันนี้คือการคาดการณ์นะ มูลค่างานที่เหลือเนี่ย ที่ต้องรอประกาศผลนะครับ ขณะ นะไตรมาสสิ้นไตรมาสแรกปี 66 เนี่ยบริษัทมีงานในมือเนี่ย backlog ราวๆ 1,221.54 ล้านบาทแบ่งเป็นค่าแรง 880.92 ล้านบาทแล้วก็ค่าแรงแล้วก็ต้นทุนวัสดุก่อสร้างเนี่ยรวมกันแล้ว 340.62 ล้านบาทคิดเป็นสัดส่วนงานภาครัฐ 72% ภาคเอกชน 28% แล้วก็ในช่วงเดือนเมษาแล้วก็พฤษภาเนี่ย บริษัทได้รับงานใหม่เข้ามาเพิ่มอีกประมาณ300ล้านบาทส่งผลหน้าปัจจุบันเนี่ยบริษัทมี backlog รวมกันแล้ว 1,500 ล้านบาทไปแล้วนะครับรายได้ทะลุเป้าเลยทีเดียว อัตราเทคอนกรีตในช่วงเดือนเมษายนปี 66เนี่ยอยู่ที่เฉลี่ยราว 1,000 ลูกบาศก์ ต่อวันเลย เพิ่มขึ้นเท่าตัวเนี่ยครับเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปีก่อนเนาะแล้วก็ คาดว่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยในเดือนพฤษภาคมนี้ เนื่องจาก มีช่วงวันหยุดที่น้อยกว่าทำให้การดำเนินงานเป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ดีเนี่ยบริษัทมองว่าภาพรวมอุตสาหกรรมแล้วก็ผลการดำเนินงานในช่วงครึ่งหลังปี 66 เนี่ย จะมีการขยายตัวที่สูงกว่าเมื่อเทียบกับช่วงครึ่งปีแรก เนื่องจากเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นเปิดงบประมาณการลงทุนในปีใหม่นะครับ สำหรับการเติบโตของรายได้เนี่ยรวม 66 เนี่ยบริษัทเนี่ยวางไว้เนี่ยเขา ต้องไม่น้อยกว่า 1,500 ล้านบาท นะครับต้องยอมรับว่าด้วยการฟื้นตัวของเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนเนี่ยทำให้คาดว่ารายได้ในปีนี้อาจเติบโตได้สูงกว่าเป้าหมาย โดยเพียงแค่ไตรมาสแรกของปี 66 เนี่ยบริษัทเนี่ยมีรายได้รวมไปแล้วกว่า 480.51 ล้านบาท แล้วก็พลิกกลับมามีกำไรอยู่ที่ 58.53 ล้านบาทจากทั้งปี 65 ที่ติดลบไป 129.49 ล้านบาทนะครับ นะ เขาย้ำว่างานในมือที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยเพียงพอรองรับการเติบโตในปีนี้แล้วด้วยซ้ำนะครับขณะเดียวกันบริษัทยังคงมีความสนใจแล้วก็มองหาโอกาสในการขยายการรับงานในต่างประเทศเพิ่มเติมอีกด้วยบริษัทเนี่ยได้มีการเจรจากับทางพันธมิตรผู้รับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ไว้บ้างเหมือนกันนะครับหากเมื่อพันธมิตรได้รับงานมาในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยบริษัทก็พร้อมนะครับที่จะเข้าไปดำเนินงานไปลงทุนในปีหน้าทันทีส่วนการดำเนินงานในเมียนมานั้นปัจจุบันยังมีการชะลอโครงการไปก่อนเนื่องจากความไม่มั่นคงทางการเมืองนั่นเองแต่มองว่าการเสื่อมที่ต้องจ่ายเนี่ยไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะครับก็คือไม่สูงนักนะ ยังคงอยู่ในระดับที่รับได้แล้วก็ ไม่มีแผนที่จะปิดกิจการในประเทศดังกล่าวอีกด้วย แล้วก็เชื่อว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งเมียนมาจะเจอจุดสงบของทางการเมืองได้นะครับ นี้เราก็จะหวังเช่นนั้นเหมือนกันเนาะอยากให้จบประเด็นทางการเมืองโดยเร็วนะครับสำหรับประเทศเมียนมา โอเคถ้าอ่านข่าวตามนี้นะถ้าดูจากตามนี้ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีของ SEAFCO นะครับดังนั้นเนี่ยกราฟหุ้นเนี่ยอาจจะมีการฉายแววมาบ้างแล้วเมื่อปลายปี นะครับเมื่อปลายปีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่ากราฟเป็นยังไงกันครับสำหรับ SEAFCO โอเคกราฟยังทรงๆอยู่นะครับตั้งแต่ปลายปีธันวาเนี่ย จะมีเด้งขึ้นมาบ้างให้ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยมาบ้างนะครับแต่ก็ร่วงหล่นในปี นี้นะปี23นะครับช่วงเดือนกุมภานะครับเริ่มร่วงลงมาแล้วก็ไต่อยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยให้กรอบแคบๆเอาไว้ก่อนเพราะว่ายังมีแนวรับที่สำคัญหลายๆจุดเลยจุดนี้สำคัญมากสำหรับ 3.34 ตรงนี้ นะจุดนี้จะสำคัญมากๆถ้าร่วงลงมาแล้วแล้วก็รออย่างเดียวนะครับรออย่างเดียวเลย คือคาดว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยขาดทุนค่อนข้างหลักร้อยล้านเนาะดังนั้นเนี่ยเขามองว่าปีนี้ถ้าเกิดได้ โครงการประมูลต่างๆได้ตามแผนเนี่ยก็จะได้หลักพันล้าน นะครับ หลายพันล้านเลยทีเดียวหรือถึงหลักหมื่นล้านนะครับเมื่อกี้ หมื่นล้านเลยนะ หลักประมาณ 15,000 นะครับโอ้จะสูงมากเลยทีเดียว แต่ตอนนี้ยังไม่ไปถึงขั้นนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็ให้กรอบแคบๆเอาไว้ก่อน พอกราฟก็น่าจะวิ่งเพื่อเลือกทางอยู่ระหว่าง2เส้นนี้แน่นอนแต่ดูแนวโน้มแล้วก็ โอกาสที่จะขึ้นก็ยังมีนะผมว่ายังมีเลยนะครับ สำหรับใครที่คิดว่าอยากจะลงทุน สำหรับหุ้นตัวนี้นะถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยไปเหนือ 3.74 ได้เนี่ย ผมว่าน่าลุ้นเลยนะครับ น่าลุ้นสำหรับหุ้นตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้ถ้าใคร อยากจะสะสมทยอยสะสมเนี่ย แล้วคิดว่าสนใจหุ้นตัวนี้จริงนะครับราคาเนี่ยก็เหมาะนะผมว่าก็เหมาะเพราะว่ายังมีแนวรับที่แบบต้านหลักๆเลยนะก็คือ 3.34 แต่ถ้าหลุด 3.34 ก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่ามันจะหลุดค่อนข้างแรง นะดังนั้น คำแนะนำของผมคือสะสมได้นะครับราคานี้แล้วเดี๋ยวเราลองไปดูว่าราคาจะหลุด 3.34 ไหมถ้าไม่หลุดครับก็น่าจะขึ้นไปที่ 3.86 แล้วภาวนาให้มันขึ้นไปต่อได้นะครับด้วยปัจจัยพื้นฐานของทางบริษัทเองนะครับ โอเคสำหรับหุ้น SEAFCO แล้วก็เป็นหุ้น เข่าเนี่ยตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้แต่ว่านะครับก่อนที่จะจากลากันไปนะครับก็อยากจะขอฝากนะครับขี่ช้างช้อนหุ้นนะครับ ชื่อเรียกง่ายจำขึ้นใจนะครับขี่ช้างช้อนหุ้นนะครับ ก็จะขอฝากกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้กับ ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำเนาะ ผมก็จะนำข่าวสารดีๆเนื้อหาดีๆเนี่ยเอามาเสนอกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับจะ พยายามทำนะครับจะทำสุดความสามารถของตัวเองนะครับเพื่อเป็นความรู้ให้กับหลายๆคนนะครับที่ยังไม่มีความรู้หรือว่าไม่มีเวลามากพอนะครับผมมาฟังคลิปแล้วก็ มีการวิเคราะห์กราฟให้ด้วยนะครับมีการแนะนำ แนวคิดของผมให้ด้วยเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับแล้วก็เอาไปปรับใช้กับของตัวท่านเองนะครับผม โอเคสำหรับถ่ายคลิปแล้วก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับ EP 24 EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Beautiful.
ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนำคลิปและความรู้ที่ได้จากคลิปนี้ไปศึกษาเพิ่มเติมกันต่อด้วยนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ท่านผู้ชมควรศึกษาก่อนการลงทุนทุกครั้งนะครับ จะจบคลิปแล้วนะครับ ว่าแต่กดไลค์กดติดตามกันหรือยังครับ ระวังจะพลาดความรู้ดีๆจากเรานะครับ ขอบคุณครับ